สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งหมู แต่บ่แม่นว่าอัปเดตดอกบ่แม่นว่าก็ซ้ำอัปเดตล่ะคลิปนี้ก็จะมาว่าเป็นหยังเนี่ยหมูสุดตัวมันหลอดนะตายเห็นไหมอ้วนๆเสียดายว่ะกำลังงามเลยเนี่ยนี่หมูเอานี่ก็เป็นอีกตาเสียดายหมูน้อยที่เลี้ยงที่ขุนมามันกับความสิงามๆแต่ก็อย่างที่เห็นละบัดมันสิตายเนาะปัญหาก็คือสิเกี่ยวกับขี้เข็บถ้าบ่ขี้เข็บก็สิเป็นหยังขี้เข็บแมงงอดแมงป่องอันนี้ขอควรระวังช่วงหน้าฝนคักเลยล่ะนี่นี่เอาตัวนี้ก็เฮ็ดตัวต้มน้ำลวกเฮาก็กินเฮ็ดจั่งใดเมื่อมันตายแนวนี้ก็อย่ามันเสียเปล่าเขาบ่ตกผู้ตกหยังดอกเฮ็ดพี่สู่พี่สู่น้องกินฉันพี่ฉันน้องคือเก่าเอารอติดตามขั้นตอนเฮ็ดกินบัดนี้เดี๋ยวจังสิมาสรุปสุดท้ายให้ฟังเนาะ
บ่อันนั้น
มาครับ
กูความดันซื่อๆ
บัดนี้ก็ อันนี้บ่แม่นทารุณกรรมสัตว์เด้อตัวนี้ก็คือเฮา
นี่ดิ
มันตายเองมันน้องถือขี้เข็บหรือมันหยังกัดน่าจะเป็นขี้เข็บกัด
กับสาม
อันนี้น้ำร้อนลวกขูดดีๆ
อ้าว
หมูกำลังอ้วนๆงามๆเนาะ
เออ
ครั้งดีแห้งบาน
<laughs> ตึงขึ้นเลยละบาดนี้โอ้ยอาบน้ำให้อย่างดี
เดี๋ยว
นี่โอ้น้ำขังดีแจ๋วโอ้ไอเดียดีตัวละใส่ผ้ายางบ่หนีบัดน้ำก็ยังขังอยู่นี่หั่นซ้ำต้มแช่ไปเลยเอาขูดอู้ขาวจั๊วะเลยบัดนี่ต้องมุ้ยดีๆเว้ยกำลังกินหัวอาหารดีๆก็สิว่าแค้นหัวอาหารบ่แม่นน้ำก๊อกก็ติดอยู่ตลอด
ข้าเฮ็ดงานอยู่ออกมาหาเราได้
โทรแล้วหันนี่ก็บ่รับ
บ่รับเลย
บ่
บ่พักเที่ยงหรอ
ก็ว่าเพิ่นสิพักเที่ยงพอดีล่ะจังว่าให้แวะมาย่างกินอิ่มแล้วจังไปเฮ็ดใหม่
ใส่เบอร์เก่าอยู่
บ่มีเบอร์มันเด้ลองโทรเบิ่งหามันติดหายังไม่กินนำกันพอดีนะเอาขูดหมูมันอันนี้นะก็จังแม่นหยังกัด
เบื้องบ่ได้หันห้องน้อยๆสองห้อง
คือบ่ได้สั่งกระเบื้องมาอีกบ่
มันเบิดมันเบิดจังดีเห็นตังตังมันเบิด
เอานี่ขูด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 
เบียร์มันสั่งบ่ครบ
<laughs> เอา
อุบล
เบิดกระทังเบิดปรุงโอ้ขาวจั่วเลยบาดนี้ ไฟขึ้นอืด คือน้ำฮ้อนแห้งเด้งขึ้นมาเนี่ยโอ้งามเลย โอ้ย หมูกำลังงาม บอกกันเมื่อวานอยู่
ว่า
ให้ หัวหน้าตายเลี้ยงว่าท่าน บอกกันจบ มามันเห็นหมูตายจ่อย <laughs> ได้กินพอดี โอ้ย น่าจะขี้เข็บละเพราะว่ามันบ่มีหยังไปเฮ็ดมันได้ดอก ข้อกับมาตรฐานอยู่ เป็นแมงงอดขี้เข็บนี่ล่ะนี่ล่ะปัญหาเลี้ยงหมู ยาม ช่วงหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังหลายอย่าง ก็บ่แม่นว่าเฉพาะ
ปัญหา เนี่ยปัญหาหมูปัญหาหมาคือไปกัดไก่เขา
ปัญหาหมาไปหากัดไก่ อันนี้ก็บ่ดีปานใดนะ ท่านี้ปัญหาหมู นี่ก็อีกปัญหาหนึ่งนอกจากตั้งแต่
นี่เราเดี๋ยวปัญหาหมู
ปัญหาหมูบ่สิตายก็
แต่ว่ากับหมูวันไหน
บ่สิตายก็ตายไปหมูนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยเอาว่ากันไป ตายเยี่ยงหมู แหมแต่มันเป็นหมูหลอด
ผมหน่อยก็
หมูคัดมันหน่อยก็หมูคัดออกมาอยู่อีกชุดหนึ่ง ก็เอาไว้ถ้ากินไว้ถ้าขายล่ะผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ด ตกพูดหรือเอาไปเฮ็ดงานนั่นงานนี่ก็สิขายให้อยู่
เออบ่ ครับก็ว่ากัน
ก็บ่ได้ว่าสิขายเขาฟาร์มเขาหยังเขาทีเดียวมัน จักมันเป็นหยังแล้วบาดนี้ยามมื้อเช้าไปพอ
นอน นอนมาตีเลยบ่ดี
มื้อเช้ามันตายใหม่ๆน่ะพอลงไปอีกรอบสองน่ะเราไปเห็นอีกตอนเราไปรอบเช้าให้อาหารก็สิมันสิอยู่อยู่ตัว
ที่เดียวของสาย
ตายใหม่ๆเลยล่ะนี่
ไปไหมแล้วตอนแข็งเลย
ยังบ่มีกลิ่นบ่ยังบ่แข็งบ่หยังเลย นี่ล่นซะหน่อย
โอ้เที่ยงก็มาหยาไก่แล้วนี่
ล่นเสียงเครื่องตัดหญ้าได้เลยจักหน่อย
บอกมันก็มาหยาไก่แท้มัน
เพิ่นก็เมานี่ประจำละมาถึงมือพร้อมนะ มากับอาหารเกิดเลยยังวะ
มาถึงมือได้เจ้
โอ้ เอาให้เพิ่นรุ่นก่อนบาด รอชำแหละ
มึงเนี่ย
เอาชำแหละละบาด
เดี๋ยวที่แล้วมาใส่เห็นเตี้ย
ชำแหละชำแหละเด้อเคียงอยู่เด้อนะมน
สงสัยคน
เคียงก็มีอยู่เขาเจ้าสิพาหัว
เพื่อสอบ
เอาชำแหละแล้ว
มันยากตัวอยู่กว่ากันยอมแล้วว่าเดี๋ยว
กินไปเรื่อยๆนะเอาอยู่บ่ มันอันนี้เนาะบ่เอาดอกมันเลือดจังซี่
หมดแล้วสอง
เอา ให้มันปาดมันชำแหละก่อนบาดนี่
สองหากลัวเกือบสองหก
โอ้ย เอามานี่ชำแหละแล้ว นี่แยกชิ้นส่วนแล้ววัน
เนี่ยสิ
ซี่โครง
ขาดเลือดใส่ใส่ร้อนเนี่ย
ยังเอาตักใส่ถังไว้กัน ข้างบนนี่ก็พูดแล้วสายังไง อันนี้ก็ได้
พอ
อะไร
ให้พอไม่ใส่
นอนอยู่นี่ดิ จุยอยู่หันดิ เอา สับ จั่วจั่ว
เราบ่คิดอยากบ่
อยากแล้วก็กิน เราก็บ่อยากซ่าปานใดหมูเลี้ยงเจ้าของนะ
ว่าหมูดีกี่บ่ทันดีกี่มันถึงแล้วบ่
ใส่นำแน่กินคือเก่าล่ะ มื้อคืนนี่กินจนเบิดแล้ว นี่ใส่ลูกโดด หลังจากเฮาคั่วเรียบร้อย ชำแหละเรียบร้อย กะมาลงขวด โอ้ย บ่แม่น มาลงหม้อ ซอย หยิบๆ ซอยตะไคร้ ซอยหยังใส่ นี่ใส่ฮอดลูกโดด ปึ้มปึ้ม เพราะว่า
ใส่หลายเถาะ มีไผกิน
บางคนก็เคลียร์นี่น่ะ แต่เฮานี่กินอยู่ มักคักละพริกอะ บ่เผ็ด
แต่บ่กิน
บ่เผ็ด บ่พริกอะ แต่ว่าคนเผ็ด อ้าว นี่ก็สิตำเครื่อง พริกตะไคร้ใส่ลงไป กระเทียมนำอยู่บ่ ใส่แล้วบ่กระเทียม มีอยู่เด้
กระเทียมมี
บ่ เออ มีในกล่อง
อิหยังบาดนี่ โอ้ย บ่ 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 ไม่กิน
พี่จ่าจัดเอง จัด
โอ้
ว่ากิน เออ กึบ เออ น้อยๆ บ่กินข้าวแซ่บเพิ่นว่า ตามหลักก็บ่กินดอก พี่จ่าเพิ่นก็บ่กินดอก
ต้องน้ำแหลกคือหยังอันนี้ พริกมันบ่กรอบ
น้ำมันยังแดง
เอาละพี่น้อง อันนี้ก็ต้มครับ มีต้มด้วย ต้มใส่ใบมะกรูด มื้อนี้ก็อาหารเกิด
ใส่มันเข้มยังบ่เข้ม
บ่ปานใดล่ะ มาเข้มสุดท้ายนี่หน่อย บัดมันอันนี้ก็บ่เข้มแฮง ตำ ไปใส่ก่อน ต่อ จ้า เอา โอเค ให้เชฟเพิ่นตำเครื่องก่อนบัดนี้ เอา ปรุงชูนัวลงไป
ได้ซื้อมาแล้ว
ใส่แล้ว ชูนัว
ฮะ ขาดยังบ่ขึ้นนี่ เอา
อุ้ย เต็มหม้อเลยเด้อ พุ้นน่ะ คักหลาย คักหลาย เอเล่ครับพี่น้อง มื้อนี้ เอเล่ศิลป์ ฟังนี่ย่าง โอ้ ใส่
สู้ๆ ว่าได้ ถูกแล้วบ่ ซอยนี่นะ ซอยกินเลย บ่กินแต่ขัวต้มหัว
เนี่ย เดี๋ยว
เก็บใส่เกียว
เดี๋ยว นี่ เอาไปคุณจ้ะ เอาไปคุณ กำลังย่างไง มันดิ หยิบเนี่ย หิวเลยกลัวเนี่ย ขนมปังกินไปแล้วบ่ เอา เติมน้ำเล็กน้อย มันเต็มเบ้าให้เนาะ
เต็มพิกัด
เต็มพิกัด
กินปลาเลย
นี่ดิ
โอ้
<laughs> หมูบ่ตายหมูเด่นมา หมูเด้งหมูเด้งเอ้ามันไปจากตอนกับพี่ดอกมันเยอะแฮง โอ้ยแซ่บ เอ้ยเต็มคาราเบล กำลังอ่อนเลยนะหมูน้อย กินพลอยๆรุ่นนี่ เป็นยังไง
ดีกัน
มัมมัมกูดบอยกูดบอยมัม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 กูดบอยพี่จาเล็ก เออไปไหน แอบแอบเอาซิมก่อนเฮา ซิมน้ำ ไหมอ่ะ มันจิ้มยังตัวนี้ โอ้ยพูน มันเลือกตอนเดียวกันอยู่ อ้าวน้ำจิ้มครับพี่น้อง
ใจตรงกัน
เออเพิ่นก็เคลียร์เอามือเน็กไว้เด้เฮาจะหยิบเพิ่นเอามือหนีบเน็กไว้เลย เพิ่นว่า
ใส่
ใส่เบิดเลยบ่ตัวนี้ อันของบีมันน่ะ เบิ่ง หา โอ้ยยาเว้ยเว้ยเอ้า เอาย่อนหมด หิวแฮงหิวบ่ จะเหี้ยมึงเหรอจะไปหิว เอา กินไปเลย
กินไป
เดี๋ยวมา ทำจ้ะ ปวด คนหลังครัวนี่คือคนหลังครัวของแท้ มันฮ้อนจ้ะ เอาเด้อ
เขาย่างนี่ มากินสิ
มาเด้อมาเด้อไปยำเด้อ
กินเลยแล้วก็ยำเนาะ
เออโอ้กลืนเลยวะ
ต้มร้อนแล้วมาเอาหม้อมาจะ
ไม่
กินซะก่อนก็ได้ตัวปิดไว้ก่อนย่ำเลยต้องมาเอา
เออ
มองจังโอ้ย
ไม่หิวเลย ฮะ ตอนหนึ่ง ปวด โอ้ย ตอน
ไก่ดี
นำนำ
หมูหน่อยเนี่ยนะ
ครับครับครับเอาจ้าลุย เอาเดี๋ยวก่อนยำไหมเอา โอ้ยหอมเนาะ กินหอมเลยนี่
ตอนนี้มันคอย
เออคอย
เอาอัน
ใส่สู้ สู้ดีสู้ดีสู้นัว
พระเยซู
ใส่สู้นัวเข้าไป
ใส่หลายก็เข้ม
ปรุง
ใส่หลายก็เข้มเด้อ
ใส่ไรใส่ไรเข้มโดดเข้มนัวไป
ใจเร็วก็จะให้มื้อแลง
เดี๋ยวมันก็
ถ้าบ่เร็วก็เอาเงินตัวนั้นน่ะ
มันจอบมันอยู่มันว่ามันสิมาให้อยู่คุยกันเมื่อคืนนะ
เออมันบ่
มันเลี้ยวมันนี้มันก็สิได้มากเลยละ
เดี๋ยวฉันบ่ได้ว่าเขาบ่ได้ก็ไปเอามื้อนั้น
เอา
ฮะ
ก็บ่หลายมื้อดอก
โอ้ใส่ตัวให้มันออมเป็นออมมันหอม
ออมตักไป
เอาจังหน่อย
บ่บางครั้งเขา
โอ้แซ่บๆเลยออม
ว่า
มันสิแซ่บอยู่ดอกกันท้องห้องสิจ่อบ่ายสอง
แต่มันก็บอกว่าจัก 2-3 มื้อพุ่นล่ะ
จ่อ
แม่นบ่
เพียไว้ไปว่ามื้อแลงมัน
บ่ายสองเลยมา
มันบ่ายสองกันได้นี่
ก็บ่ได้เด้
โอ้มาเด้อกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยบัด
บ่ายสอง
อุ้ยบ่ายสอง คักจะสิแล้ว
โอ้
โอเค
มา
มีเงิน
นั่นล่ะมาดีกับบัตรคนไทย
เอา กะเรียบร้อยครับพี่น้อง
เพราะว่ามันเกิดอยู่ผีเลยได้ใหญ่อยู่ผีบัดนี้มันอยู่เขาว่าปีมากมันลง
กะ นี่แหละหมูเป็นหมูตายกะ
แล้วมาผัว
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินคือเก่ากินชั้นพี่ชั้นน้อง
บัดลงไปอีกค่อยว่าหวยมันได้สันไทยโอ้สัญชาติไทยแล้วแต่ไม่หน่อยว่า
อยู่นำกันคือเก่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็บ่มีหยังเพราะว่ามันตายจาก เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเนาะอย่างเช่นก็ อย่าง ขี้เข็บแมงงอดตอดมันก็ตายได้หมูน่ะมันอ่อนแออยู่เด้ มันบ่นี่แหละคือ
งานเขาบ่ให้
กสิกรรมกึ่งอัปเดตแน่บ่อัปเดตก็ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็นี่คือปัญหาของการเลี้ยงหมูคือกัน
บางหันนี่ ยังให้เงินรักษาเท่าเทียมกันยังเป็นว่าให้สัญชาติพวกข้าที่ด่ากัน
ก็มาเจอกันนี่คือ แต่ว่าบ่ได้อัปเดตตรงที่ว่าอันนี้เพราะว่าเราเพิ่งอัปเดตเรื่องของหมูไป
เขาบ่ได้ว่าให้สัญชาติแต่ว่า
อันนี้ก็เป็นหมูที่เราคัดเกรดโชคดีมันเป็นตัวนั้น
รักษาเท่าเทียมกัน
หมูที่เรา
อันผู้ที่
แซ่บอ
คัดออก
จองยองนี่
ยู่จ้า
หมูจอยเนาะ
ยองอยู่เลยนะว่า
ก็เลยเป็นอาหารของจ่าเล็กซะ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์สมปีสมปุยนี่เด้อ
ยามกินจะปากเนาะ
น้ำปากก็ดี
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ ช่องสมปีมาปุย
มาแม่เรือน
แซ่บบ่แซ่บอย่าบอกปาก
EP นี้ก็จะกินเพื่อครับผมพี่น้องก็เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผม
เฮ็ดแล้วบ่กินแนวได้อีกนี่บ่
ก็บ่มีหยังดอก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินชั้นพี่ชั้นน้องคือเก่า ตามทีมงานคือเก่าครับ เดี๋ยวกินเพื่อครับผมพี่น้องบัดนี้
ผิดปกติบ่ ผิดปกติบ่กิน
แซ่บๆนำกันครับแอบๆจ้าดีกว่า